ขอวิธีกำจัดปลวกหน่อยค่ะ
วิธีกำจัดปลวกมันมีหลายวิธีมากครับ ส่วนวิธีที่ได้ผลเนาะที่หลาย ๆ คนเนี่ยต่างออกมาพูดถึง และยอมรับว่าสามารถป้องกันและกำจัดปลวกได้หายสนิทก็คือการใช้บริการบริษัทรับกำจัดปลวกนะครับ บริษัทรับกำจัดปลวกพวกนี้เขามีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิธีกำจัดปลวกขึ้นบ้าน ผมว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการช่วยในการกำจัดปลวกได้ถึงต้นตอให้สิ้นซากครับ และเหมาะกับสถานการณ์ของบ้านแต่ละหลังด้วยทำเองได้ไหมความคิดเห็นส่วนตัวไม่แนะนำครับ ถ้าลงมือทำเองผมว่ามันไม่จบเพราะเผลอลุกลามส่งผลต่อสุขภาพของคนในบ้านด้วยสามวิธีป้องกันปลวกขึ้นบ้านได้ผลจริงหนึ่งครับก็คือกำจัดเส้นทางหากินของปลวกเนาะเช่นรอยแตกรอยแยกก็ต้องรีบซ่อมให้โดยด่วนครับเลี่ยงการปลูกต้นไม้ไว้ใกล้บ้าน วิธีที่2ครับกำจัดเสบียงอาหารของปลวกเช่นกองไม้เศษใบไม้กองลังสะสมในบ้านนานๆเนี่ยเอาออกให้หมดนะสามครับก็คือเปิดบ้านรับแสงปลวกเป็นสัตว์ชอบความสงบความมืดพื้นที่ชื้นๆเพราะฉะนั้นจัดบ้านให้ปลอดโปร่งโล่งสบายให้แสงธรรมชาติเข้าบ้านเยอะๆนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆสาระที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านและฝากกดติดตามเพจ Facebook ก้าวหน้าบ้านวัสดุไว้ด้วยนะครับ
ก้าวหน้าบ้านวัสดุ